อ้าวท่านผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์ด้วยนะครับผมโอเค thank you มากเลยใครพร้อมแล้วก็ let's go เฮ้ยพวกนายทำอะไรวะ ทำอะไรวะไอ้ไว้แล้วก็ไอ้เฟส
ทำใจ
เนี่ยมันก็เล่นแต่ลุงไม่หยุดอะไอ้เฟสอะเห็นปะโอเคครับผม
ทำอุปกรณ์
<laughs> ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันเอาไว้เนาะ วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลยคิงนอนแล้วก็ไว้คุงเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับไอ้ไว้อยู่ไหนวะ
แล้วผมอยู่วาลิสบอร์ดพี่ฆ่าผมอ่ะ
เอาใช่อยู่นู่นเลยเหรอไอ้ห่ามึงไม่ save ไปวะ โอเคนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ทำการเอาดาบไคโดนะหรือว่ากระบองไคโดไหนเฟซลองโชว์หน่อย
เอฟ
นี่แหละครับเอามาบ้องหัวผมนะครับไม่รู้ว่ากูจะตายหรือเปล่านะคนดูวันนี้เนี่ยผมจะให้คนที่ใช้เนี่ยกระบองไคโดเนี่ยมีทั้งสองคนก็คือมีไอเฟสแล้วก็ไว้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะเอาผลปีศาจทั้งหมดในแบบนี้มาเวทดูเลยนะครับว่าจะมีโอกาสชนะหรือเปล่านะครับมีไอกระบองไคโดเนี่ยจะชนะผลไหนกันบ้างเนาะคนดูก็อย่าลืมดูให้จบคลิปนี้ด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยกันเอ้ยวะ เฟส คือ ฮ่าเอ้ยกูเบื่อจริงๆเลยมาตีไม่หยุดโอเคผม let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับคนดูร้าน First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ 7 เลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี VIP Server แล้วก็ ID Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกด item ต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ID เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลแรกกันดีกว่านะครับก็คือเป็นผลอันนี้เหมือนเดิมนะผมทีเล็กนะคนดูครับนี่เลยเอาละไว้พร้อมหรือยังครับผมเฟซพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เอาเลยครับ
โอเคมาดีมาดีมาดีเอาเลย
ไปเลยวัยรุ่นสไปโนวัยรุ่นวัยรุ่นไปเลยวัยรุ่น
โอ้ สไปโนโซลัสนะครับเดี๋ยวเรามาดู
เอาไปรุ่นเอาดิเอาดิ
มาดีมาดีกระจอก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 ฟาดฟาดฟาดกิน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 
กระจอกกระจอก
กินกินเฮ้ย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  นี่ไงตะโกนตะโกนเอาโห
บ้องหัวมันบ้องหัว
นี่ ได้ไง
สู้ไม่ได้นะสผลนี้ easy เกินไปปะวะไว้แป๊บเดียวตายนะครับผมสผลอะไรนะทีเล็กปะผมเรียกทีเล็กแล้วกันเนาะ โคตรกระจอกนะครับผมคนดูผลต่อไปนะครับผมนะเป็นผลที่2เนาะคือเป็นผลบาเลียเนี่ยนะครับผมมาคนดูเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะชนะหรือเปล่าพร้อมหรือยังครับผมสองคนพร้อมยัง
ใช่ใช่ พร้อมแล้วครับพร้อม
คือว่าที่ผมเนี่ยทำการเอามา2คนนะเพราะว่าหนึ่งเลยครับพวกผลปีศาจผมเนี่ยรู้สึกว่าผมจะโกงกว่านะดาบเขาเนี่ยเป็นระยะใกล้ใช่ไหมระยะจูบใช่ไหมจูบเลยเนาะระยะเองโอเคมาเลยลุยเลยครับ
ใช่พี่
มาดิครับมาดิครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น
เขาเรียก
วัยรุ่นวัยรุ่นเกินวัยรุ่นเกินเลย
การหลอก เขาเรียกการหลอกเขาเรียกการหลอกอุ้ยกดผิดอุ้ยกดผิด
โอ้
นี่ไงโอ้ยเจ็บเจ็บเอาเจ็บเอาเจ็บยังไงยังไงมาสิจ๊ะนี่ไงหลอกหลอกเขาเลย
โห ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ
มาดิครับนี่ไง นี่ไงเราไอ้เฟสจะตายไอ้เฟสจะตายไอ้เฟสจะตาย ไอ้เฟสจะนี่ไง เสียเปรียบว่ะเสียเปรียบโอ้ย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 กูตาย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 
หาเกียร์หนาเกียร์หนา เกียร์หนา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 
เฮ้ยลืมไปข้างหลัง เฮ้ยกูจะตายคนดูครับผม
เกียร์นักอ่ะเกียร์นักอ่ะเกียร์นักอ่ะ
คนดูครับ โอ้โหตายครับผมคนดูครับ easy ผลบาเลียแพ้ไปโอ้โหท้อเลยมาผลต่อไปนะเป็นผลใหม่เนาะ โอ้โหเป่าไม้เลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าเป่าไม้วัยรุ่นอย่าเป่าไม้
โอเค ยาฮู ยาฮู
โอ้ยใจเย็นวัยรุ่น
กิวี นี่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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหผมตายแน่นอน
ตีตีโดนแล้ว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 
ตายแน่นอนเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยไอ้บ้าแม่งมันรู้ไอ้บ้ามันรู้การโอ้โหคนดูผมตาย ง่ายเกินเฮ้ยทำไมแม่งกระบองไคโดมันแรงนะนี่คนดู คือแรงเลยเนาะไว้เนาะ
ใช่พี่โคตรแรง
สำหรับถ้าเกิดว่าเราแบบว่า มันแรงอยู่นะคนดูไม่ใช่แบบกระจอกกระจอกนะแล้วก็ rate drop ก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับผมยังไม่ได้เลยครับผมตีไปโคตรหลายตัวแต่เฟสแป๊บเดียวได้กูงงใช่ไหมโอเคผมมาต่อเลยครับเป็นผล dark นั่นเองนะครับผม นี่ไง ผล dark ก็น่าจะตื่นเนาะคลิปเอ้ยไม่ใช่ดิตอนนั้นแมกมาปะที่ทำการตื่น นะครับ
เอ้ยผลกาวิตี้
ผล gravity แล้วก็แมกมาด้วยดิ
เอาดิโว้ ยโคตรแรงโคตรแรง
จำไม่ผิด โอเค
เฮ้ยระวังระวัง
มาดิ มาดิมามามาดิมาดิมาดิ แรงแรงแรงใช่ไหมแรงไหมแรงไหม
กันแล้วเราอ่ะ ดีแรงดีรออะไรอ่ะ
แรงใช่ไหม มาดิมาดิ แรงก็มาดิ
เฟสเอาพี่เฟสเอาเลยพี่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 
เอ้ยเอ้ย นี่ไง
เอ้ยเกียนเกียนเกียน
สุบดาเมจไปดี สุบดาเมจไปดีโอ้ย
เฮ้ยพี่เพชรพี่เพชรจัดฝากได้พี่
เฟสมาดีเฟสมาดีเฟสมาดี เฟสเฟสเฟสมาดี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  โอ้โหผมตายคนดูโอ้โหผลความมืดก็เอาไม่อยู่นะครับผมสำหรับกระบองไคโดนะคนดูโอเคนะผมมาถึงไฮไลท์แล้วผลโมจินะครับเรามาดูว่าโมจิจะชนะหรือเปล่านะครับผมปาเริ่มเลยครับผม มา
ใจเย็นพี่เพชรเขารีไปแล้ว
เอ้าไอเฟสไปไหนโอ้โหมาละมาละไอเฟสมาละอ่ะรีอ่ะรีกันไปอ่ะโอเคมารีตัว มา let's go ลุยเลยครับผมคนดู นี่ไง
จะตานครับจะตาน
มาดิ มาดิถึงไฮไลท์แล้วผมต้องชนะรอบเนี้ย ผมต้องชนะตายแล้วตายเลยนะ
ไฮไลท์กันเหรอไฮไลท์กันเหรอ
มาดีมาดี
ไฮไลท์กันเหรอ
รอครับรออยู่ครับ เข้ามาใกล้ๆ
บ้องหัวบ้องหัวไอ้ไว้บ้องหัวบ้องหัว
เข้ามาใกล้ๆไว้เหรอเข้ามาใกล้
บ้องหัว บ้องหัว
ๆนี่ไงใครบ้องใครใครบ้องใคร
บ้องหัวไปดิบ้องหัวไปดิ
นี่ไงจุกจุกจุก จุกจุกจุก
เฮ้ยอย่าไปใกล้เขาอย่าไปใกล้เขาเขาหลอกเราไป
จุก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 นี่ไง
บ้องหัว
มาดิครับมาดิครับ
บ้องหัว
มาดิครับ มาดิ เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อไหร่ที่สังเกตจะหมดว่าเฮ้ยวัยรุ่น
นี่ไง
ไอ้วัยรุ่นหลุดแล้ววัยรุ่น
เฮ้ย
ไอ้วัยรุ่นจะตายวัยรุ่นจะตายวัยรุ่นจะตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไว้เหรอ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 ไอ้ไว้ไอ้ไว้เหรอเฮ้ยทำไมอึดจังวะ
พี่เวทผมด้วย
อึดเกินไอ้ไว้อึด อึดจัดเลยอ่ะไอ้ไว้อึดจริงไอ้เชี่ยเอ้ยคนดู
ตาย
เอามันโกงจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ไงโอ้มันโกงจริงคนดูครับผมโกงจริงโกงจริงโอ้
ตาย นี่ไง นี่ไง
ไม่ผมจะตายเฮ้ยไม่เอาไม่มึงอ่อนไม่เอามึงให้กูเลยเหรอวะตายไปนะผมหลับผล legendary นะครับถ้าโดน2คนนี้เอาไม่อยู่จริงๆนะครับคนดูโอเคนะครับมาต่อไปเลยผมเป็นผลบางกรเนาะก็เป็นฝีมือผมล้วนๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคขอเติมขอแบบวันนี้ขอใช้นี่เลยละกันนะร่างยักษ์ โอเค
มาดิมาดิมาดิ
มาดีมาดี
คิดว่าจะใช้ร่างกายแล้วจะสู้ได้เหรอโอ๊ย
นี่เหรอได้แน่นอนดิ
โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง
ไว้ได้แน่นอนได้แน่นอน
ไอ้ไว้ผู้ฆ่ามังกร
ได้แน่นอนมาดิไว้มาฆ่าก่อนมาดิมาดิมาด
ไอ้ไว้ผู้ฆ่ามังกร ไอ้ไว้ผู้ฆ่ามังกรไอ้ไว้ผู้ฆ่ามังกรไอ้ไว้ผู้ฆ่ามังกร
ิ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่พอก่อนไว้พอก่อนเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ไว้ผู้ฆ่ามังกร
โอ้ คนดู แม่งผลอะไรสู้ไม่ได้เลยเหรอคนดูโอ้โหว่าผมผลอะไรไม่สู้ไม่ได้จริงๆว่ะไอ้เชี่ยเอ้ย
ไว้นักปราบมังกร
คือแม่งแรงจริงอ่ะคนดูสำหรับกระบองไคโดเดี๋ยวผมว่าทำไมคนดูไม่อยากดูกันโอเคผลต่อไปผลไฟนี่นะครับผมคิดว่าผลนี้น่าจะโดนตัวแบบ easy นะครับโอเคมา ลุยต่อเลย มา
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
อย่าเล่นข้างบนได้ไหมล่ะพวกเองก็โกงแล้วนะเว้ยอย่าเล่นข้างบนได้ไหมล่ะแค่นั้นแหละ
ได้ได้ได้
เฮ้ยมันคือสเต็ปมันคือสเต็ป
เออเอาดิเอาดิอย่าเล่นข้างบนนะพวกเองอยากเล่นข้างบน
ไอ้มันคือ step มันคือ step
อะไรคือเจ็บอะไร
คือสเต็ปมันคือสเต็ป
เจ็บอะไรเจ็บอะไร
คนหนีคนหนี
ไปไหนจะหนีไปไหนเอ้ย
ใจเย็นๆเฮ้ยยังใช้ skill ไม่ได้แบบแป๊บนึงนะ ใช้ skill ไม่ได้จริงนะนี่เอ้า
เอาเอาเอา
แป๊บนึง bug ผ
เอา เอาวัยรุ่นไฟเอาวัยรุ่นไฟเอาวัยรุ่นไฟ
ลนี้แม่
เอาไว้
อะไรวะนี่ มึงดูดิไฟมัน bug
วัยรุ่นไฟไหม้ไหม้
ไว้มึงใจเย็นไอ้ไว้กูเอ้ายังไม่เอามึงให้กูด้วยคนดูดูมาทำผมดิ กูไม่ใช้อะไรไม่ได้
แดงแดง
ไฟไหม้วัยรุ่นไฟไหม้วัยรุ่นไฟไหม้วัยรุ่น
เอ้า
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลยว่ะไอ้เหี้ยเกมนี้โอ้โหคลิปนี้ไม่ฮาจริงคนดูโคตรปั่นโอเคนะผมมาผลยีราฟนะครับ
เนี่ย
มันดูการว่าชนะหรือเปล่า
โอ้ยผลยีราฟ
นี่ไง
ไม่แบบชิวๆอะครับผลยีราฟอะจริงๆเนี่ย
ใช่เหรอชิวๆเหรอ
ชิวๆเลยเนี่ยผมหลับตาสู้หลับตาสู้
ดีอ่ะจุกจุกจุก เอาดิเอาดิไว้เอาจริงๆนะมึงอย่าเปิดตามึงนะอย่ามองหูนะ มองหูแน่มาดิ มาดิจุกอยู่จุกอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่กูไม่อยู่ละ โอ้กูตายกูตาย โอ้โอ้
โอ้พี่อ้น
อ้าวเอาตาย
ตาลอ่ะพี่อ้นตาล
คุณดูครับนี่แหละความยากนะครับคลิปต่อไปผมก็จะเอาสองคนนะเฉพาะดาบเอาไว้เนาะ เฉพาะดาบแต่ว่าผลนี้ไม่เอานะครับผลนี้ก็คือคนเดียว
เออมันก็ ใช่
โอเคผมมาต่อไปนะเป็นผลอะไรผลกาวิตี้ตื่นแน่นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับ
งานหยาบงานหยาบ
สู้ไหวหรือเปล่าน่าจะไหวนะนี่โอเคลุยเลย
การหยาบแล้วเราอ่ะเอ้ยจะไหวไหมเนี่ย
เอามาดิมาดิ มาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ มาเร็วมาเร็ว
มาดิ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 
มาดิ มาดิเอาดิจะตายเอาดิเอาดิเอาดิจะตายเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
จ้าตาย
เอาดิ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 เฮ้ยเฮ้ย
หายเอาหายเอาหายควันเต็มเลยเอาหาย
โอ้ย
เอาดิ เอาดิเอาดิ
ดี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 
เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เอาดิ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 
เอาดิ เ
เอาดิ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 
ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มาดูถ้าเกิดว่าผลนี้ชนะนะผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เกมนี้ เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหายเอาหายเอาหาย
โอ้
โอ้โหแรงเฮ้ยเฮ้ยเย้วิ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เอาดิเอาดิเอาดิไว้มาดิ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 ไว้ไว้ไว้นี่สองคนเรียบร้อย
แอน
เป็นผลแรกนะผมที่ชนะไอ้สองดาบนี้นะผมก็คือเป็นผลกาวิตี้คนดูอย่างเวอร์โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยว่ะโอเคนะผมก็น่าจะมีผลแรกนะที่ชนะสองดาบนี้ได้ไปได้นะผมพูดเล่นกูเนี่ยโอเคมาลุยต่อนะผมเป็นผลยางยืดเนาะ ผมคิดว่าเอ้ยเกสี่เกสี่เกสี่เอ้ยลืมเปิดเกสี่
เฮ้ยยังยืดอ่ะ
โอ้โห นี่ไง
เอาจริงนะบุญไอ้ดาบใครดูเนี่ยมันแทบไม่มีดาบไหนที่มันว่าตัด skill ไอ้นี่ได้เลยแบบเยอะๆอะแบบว่าตัดที่สังเกตได้แทบไม่มีเลยพี่ไม่มีเลยดีกว่า
ใช่เหรอ
มันตัดได้แค่ครั้งเดียวพี่มันไม่ได้ตัดหมด
นี่ไง
ตัดได้แค่ครั้งเดียว
ไว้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 กูจมน้ำไว้กูจมน้ำไว้กูจมน้ำ
เอา
เนี่ย
ไว้ไว้ไว้ เยอะหน่อยน้อง
รังแกคนจมน้ำไม่สน
เยอะน้อง นี่ไงนี่ไงมันเป็นก็จะยืดนี่คือยังยืดโอ้
เนี่ยปืนกลยางยืดเหรอ
มาดิ โอ้โห เรียบร้อยฮะไอ้กูตายไอ้เจ้าไอ้โอเคมาลุยเลยดีกว่านะครับเฮ้ยไว้หมอรับตาใช่ไหม
ตาสู้ครับนี่นี่
ไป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 กูลืมไปกูไม่เอา มาดิยาฮูยาฮู
โอ้ย โอ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
ยาฮูเอามึงอยู่ใกล้ๆดิ
หวดเนี่ย
ยาฮูเฮ้ย
หวดกูหวดอ่ะเอาดิอ้าว
เอา
หายไปไหนอ่ะหายไปไหนอ่ะอ้าวตายแล้วเหรอ
มันตีมันตี
เอาตายแล้วเหรอวะโอ้โห
ตายแล้วเหรอ
แม่งโกงเกินไอ้เหี้ยเอ้ยคนดู
โอ้ไม่เห็นรู้เลยเนาะ
โคตรโกง เอาผลอะไรต่อดีครับผล โอเคผลไอซ์ไม่มีครับผมผลนี้
ปล่อยยาว
นะครับผมก็คือเป็นผลอะไรว่าเสียงโตสิงโต มา รอบดูจิ <laughs> รอบดูจิ เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ย
รอบดูจินี่ไง
เฮ้ยลักลอบตีอ่ะเราอ่ะเมื่อกี้หลับตาอยู่เลยพี่
นี่ไงนี่ไงนี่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  หลบตาอยู่อ่ะนี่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 ไงนี่นี่นี่
ที่นาซาเขาจูมาให้ผมไปช่วยสร้างจรวดอ่ะ
เอ้า โคตรกระจอกเลยคนดูไอ้ผลเสือดาวเนี่ยแค่แบบเดียวตายเลยเหรอโอ้โหท้อจริงคนดูครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะลองใช้ยาวๆเลยดีกว่านะครับผลต่อไปนะผมเป็นด้านผลแสงนั่นเองนะครับผมซื้อมาละผลแสงนี่ก็ถือว่าเฟี้ยวนะไว้เนาะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับผมอ่ะ
ใช่พี่
ลองดู
เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่
ไม่สนละเปิดเลย เอ้า อ่ะเอ้ารีตัวเฉยไอ้สองผู้นี่เฮ้ยอยู่ข้างล่างดิอยู่ข้างล่างดิผมบอกให้พวกคุณอยู่ข้างล่าง
นนนน อยู่นี่อยู่ข้างล่าง
ได้ดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันตัด skill ได้เลยทีเดียวเลย
ดีมากดีมากดีมากไอ้น้อง
เอ้ยพี่เพชรอย่าไป
ดีมาก
เขาหลอกล่อเราไปเว้ยเขาหลอกล่อเราไปใกล้ๆดูเขาทำดูเขาทำ
ดีมากดีมาก สู้ไม่ไหวหรอกสู้ไม่ไหวหรอกสู้ไม่ไหวหรอก
ดูเขาทำ ดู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 อ้าวเฮ้ย
อะไร อะไรสู้ไม่ไหวหรอก <laughs> ฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผลแสงชนะที่ผมอึ้งจริงนะคนดู
เอาอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย
อึ้งเหรออึ้งเหรออึ้งเหรอธรรมดาว่ะธรรมดาว่ะจริง
นี่ไงนี่ไงเราไว้อะไร
นี่ไงนี่ไงโดนนี่เอ้ยโดนโดนไอ้เพื่อนจะตายเพื่อนจะตาย
นี่ไง <laughs> พี่เลยจะตายฮะเพื่อนเองอะตายแล้ว <laughs> กระจอกตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
เข้าไป เฮ้ยเฮ้ย มาเหนือมาเหนือมาเหนือ เอาดีมาดีมาดี
มาดิ มาดิมาดิ
มาดี
มาดิมาดิไว้มาดิมามามามึงมาสู้กับศึกศักดิ์ศรีเลย
ไปไม่ไปไม่ไปไม่ไปครับ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ้าว นี่ไงเรา
ตัวตึงบุเรงนองเอาโยกเอาโยกเอาโยกโยกเอาโยก
<laughs> โยกดิ โยกดิอะโยกอะโยกอะโยกไป
เอาโยก ไม่โดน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 
อะโยกไป
หายไม่แพ้เราอ่ะ
ไปไป นี่
ไอ
นี่
้
นี่โอ้ไปไปเป็นขึ้นสูงเกินไอ้เหี้ยมันโกง
หัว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 
มันโกงผมก็ดู
หัว
มันโกงผม
อะไรไม่ได้โกงเลย
มันโกงผม
ยังไม่ได้โกงเลย
ก็ดูมันโกงผม
อะไรอะไร อะไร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 
หนึ่งนะ นี่ นี่ไปไปไปมึงตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปมึงตายนะไปไปไป ไปมึงตายนะไม่ไปอย่างนั้นนะไม่เกี่ยว
โหดไปบ้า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 
ไม่เกี่ยวกับตายคนดูอะไรอะไรอะไรผมรู้ละผมรู้ละกูคอมโบชิดมึงตายแน่เลยมึงรู้ไหม
โหดไปบ้า ยัง ยังยัง ไม่ตายไม่ตายทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงมา มาดิมาดิลงมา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 อีกทีพีมึงตาย
ไม่ทำไม ทำไม
มึงตาย มึงตายโอ้โหมึงจู้ดีกว่าฮะเอ้ยนี่ไง
ทำไมมันโหดจังวะ
ดีเอาดิเอาดิเอาดิผลแสงแม่งโกงจริงคนดู
พี่ผมบอกแล้วกระบองมันสู้ไม่ได้พี่ กระบองมัน cooldown โคตรช้าเลยพี่ skill มันก็ไม่ค่อยจะตัดหาย
มาดิมาดิมาดิ น่าดี โอ้โหเนี่ยมันเล่นข้างบนนะ
เอาโดน อ้าวเข้าบ้องหน้าไปดิ
จะตายแล้วไว้
เข้าหน้าไปดิมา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 ดิ
ตายแล้ว มาดิมาดิวัดกันมาวัดกูเลยป่ะ
มาดิ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
กูเลย
ไม่ต้องใช้พี่เฟสเลยผม
กูเลยมาดิมาดิมากูเลยงัดเลย
จัดการแหละ เอ้า
กระจอกตายไปเลยโอเคนะผมก็เดี๋ยวมันเหลือเยอะเลยนะครับผมจะข้ามเลยเนาะผมจะเอาเป็นผลสั่นสะเทือนแล้วก็สายฟ้านะครับผมแล้วก็ผลเงาแล้วก็ผลนี้เนาะแค่นี้พอนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเหลือแค่ทีผลเนี่ยนะครับผมที่ทำการจัดการเจ้าหมอนี่ทั้งสองคนเลยโอเคผมมาคุณมาเลย
โอเคเอ้ย
อันนี้คือผลสั่นสะเทือนเนาะ โอเค มา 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 มา
อูกาอูกาอูกา
มา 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 มา
เฮ้ยตัดไฮกี้เหรอเราอ่ะ
มา มา
ชอบตัดไฮกี้เหรอเฮ้ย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 
มา มาดิ เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ ไอ้เจ้าหมาน้อยสองตัว ไอ้เจ้าหมาน้อยสองตัวไอ้เจ้าหมาน้อยสองตัว
ไม่ดูไม่ดู อืมเอ้ยไปบ้องหัวไปบ้องหัวบ้องหัว
เฮ้ย นี่ โอ้โห กูตายเชี่ย โคตรแรงเลยคนดูถ้าเกิดแบบเราเล่นช่ำอ่ะคือแบบว่าผมก็ตายแบบโคตร
บ้องหัว
easy เลยนะครับโอเคมาผลต่อไปนะผมก็เป็นผลที่จะสุดท้ายแหละนะครับผมนะคือผลสายฟ้าเนาะ โอเคครับมาเราลองสู้เลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ชิวๆนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับเฮ้ยโดนเหรอ <laughs> คือไก่ยังวะ มา
อูกาอูกาอูกา
โอ้โห โอ้ย
อูกา
มันช้าว่ะคนดูมันช้าว่ะไม่ใช่มันช้า ดีไง
เอาดิเอาดิเฮ้ยหลบได้เหรอหลบได้เหรอ
ใช่ครับหลบได้อยู่แล้ว
ไม่ได้เท่ครับไม่ได้เท่ครับไม่ได้เท่ครับ
เอ้าคุณจะตายแล้วนะ คุณไว้คุณเป็นอะไรจะตายแล้วเหรอ
เอาเฮ้ยเฮ้ยแรงจังวะเฮ้ย
คุณไว้จะตายแล้วเหรอเฮ้ยคุณกระจอกจังอ่ะ
เอ้นี่อันนั้น คือยังไม่ได้เอาจริงครับอันนี้เอาจริงละเนี่ยเอาจริง
อ่อน อ่อนอ่ะ อ่อนละ
ยังไม่โดนเลยเห็นไหมเอาจริงแล้วเนี่ย นี่ไงอ่อนไหมล่ะ
แน่ใจนะ
นี่ไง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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยทำอะไรอะวัยรุ่น
อ่อนอ่ะ คืออ่อนอ่ะ คือกระจอกอ่ะเข้าใจปะ
นี่ไงอ่อนนี่ไงอ่อนนี่ไงนี่ไงอ่อนไหมล่ะ
มาดิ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 
โคตรแรงบอกเลยโคตรแรงพี่มันโคตรแรงผลไฟฟ้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเราจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยกูก็จะตายกูก็จะตายเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ยัง พี่อ่อนให้
นี่นี่เฮ้ยนี่ มึงจะตายแล้วไหมเฮ้ยมึงจะตายแล้วไหมเฮ้ยแป๊บนึงผมจะตายเขาดูผมตายแน่ๆเลย เฮ้ยนี่
เดี๋ยวไม่ตายเอาตายด้วยอยากตายก็
นี่นี่นี่ตายไปละมึง คุณดูตายหนึ่งโอเคผมเลยหนึ่งตัว มา
เฮ้ยพี่เฟสสู้ๆพี่
ลง นี่ไง
ไอพี่เฟสเอามันเออเอาเลยเอาเลยเออ
มาดิบ้องหัวกูให้ได้โอเคนะครับสรุปเงาไม่มีนะครับก็คือเป็นสโนว์เนาะ
เอ้ากูตาย อ้าว
ผลสุดท้ายในวันนี้นะครับผมสรุป
ไอ้เหี้ย
ผลที่สู้ได้ก็น่าจะมีแค่ บางผลนะผมนะก็ผมแนะนำก็คือผลแสงก็ชนะเนาะ พี่นับให้เป็นชนะละกันนะครับแล้วก็ผลอะไรนะ ผลมังกรด้วยเนาะ แล้วแต่คนแหละเนาะไว้เนาะแต่ว่าอันนี้คือเรามี2คนไงเลยสู้พี่ได้โอเคนะครับจริงๆนะถ้าคนเดียวก็น่าจะไหวนะครับโอเคลุยเลยละกันนะครับ ผลนี้ผมว่าน่าจะ
มาดูเอ๊ะเหมือนกันดูว่า
ใช่ผลสโนนี่คือโหดโหดเวอร์เกินนะคนดูก็ได้ชนะอยู่นะดูดิคนดู
โอ้ ตายตายตายไม่รอด
กลัวตายอ่ะกลัวตายอ่ะยาฮู ยาฮู
ไอ้มาทำอะไรวะเฮ้ยไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ทำอะไร
ยาฮู จะตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะ คนขี้หาเข้าไปคนขี้หาเข้าไป
โอ้โอ้
คนขี้หาเข้าไปไว้นี่จุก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 เข้าได้กับจุก
ไ
นี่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 ตายหนึ่งครับผมคนดูครับตายหนึ่ง
มา
นี่ตัวท้ายแล้วนี่ไงครับ มาดี คือสโนเนี่ยโกงมากนะผมเป็นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าสโนเนี่ยควรจะเป็น Legendary นะครับ ซึ่งเคยเป็น Legendary มาแล้วใช่ไหม นะครับก็เลยเขาเปลี่ยนมั้งหรือยังไงไม่รู้เอ้าตาย แข็งตายไว้แข็งตายเฉยเลยโอเคนะครับเอาล่ะสำหรับค่ำคืนในวันนี้นะครับผมประมาณนี้ละกันเอาไว้เนาะ
ใช่พี่
หากว่าใครชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็ subscribe พวกเราด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะจ๊ะคนดูครับ bye bye ผม see you ครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคลิปนี้เพลินๆนะคนดูเพลินๆ
Can't stop the pacer. Make sure it stands up or I'll swing first. Show haters out the high five. I see you. No one's gonna buy this bitch. I believe you. Cute as all hell in a literal sense. A bit of pretend. Enemies are on top of the show. Tell us success. Don't need 9, 10, queen slam that I sight. Another super.